สวัสดีค่ะ นางสาวสุขุมาลย์ เพียรวิกรัยโสภณเลขที่ 60 นะคะ ก็จะมาพูดถึงบทที่ 7 นะคะ เรื่องของ Product นะคะ Product ก็คือผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งอยู่ใน 4P ก็จะมี Product Price Place แล้วก็มี Promotion เนี่ยค่ะ Product จะมี Product Price Place Promotion นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์เนี่ย ก็ต้องมีผู้เสนอ มีผู้สนใจ แล้วก็ต้องมีความต้องการ มีความพอใจ แล้วก็มีความพอใจที่จะแลกเปลี่ยนนะคะ ก็คือ มีผู้เสนอ มีผู้สนใจ พอสนใจในผลิตภัณฑ์ แล้วก็เกิดความต้องการ แล้วก็เกิดความพอใจซื้อ แล้วก็แลกเปลี่ยน สินค้า ต่อมาเนี่ย ก็จะมีเรื่องของแพ็กเกจเข้ามา ก็คือขั้นที่1เนี่ยเขาก็จะดูที่ประโยชน์นะคะ ประโยชน์ของตัวของผลิตภัณฑ์เองแล้วก็ดูที่ ในเรื่องของการตลาด ว่าสามารถขายได้เป็นไงบ้างแล้วก็ดูตัวไหนก็คือขั้นที่3ก็คือขั้นของการขนส่งนั่นเอง ต่อมานะคะ องค์ประกอบเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วย4อัน ก็คือ มีประโยชน์ ผลิตภัณฑ์นี้มีประโยชน์ แล้วก็มีตัวตนก็คือสามารถจับต้องได้อะไรนี้ แล้วก็มีความคาดหวัง ในตัวของผลิตภัณฑ์ อันสุดท้ายคือในเรื่องของเพิ่มความพอใจก็คือนอกเหนือจากประโยชน์ของตัวผลิตภัณฑ์ ต่อมาเรื่องของการแบ่งประเภท การแบ่งประเภทก็คือ เรื่องของ ความคงทน ก็จะมีความคงทน ก็คือคงทนไม่คงทนนะคะ ต่อมาก็คือการจับต้อง คือจับได้จับไม่ได้ ต่อมาเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือ เป็น ผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นการเพื่อการบริการ หรือเพื่อธุรกิจ แล้วก็เพื่อ บริโภคนั่นเอง เรื่องของเพื่อธุรกิจก็คือต้องมีทุนในการทำธุรกิจเช่นอุปกรณ์ วัตถุดิบ ต่อมา Product ก็จะมีเป็น Product Mix ก็คือการจัดส่วนผสมของ Product นะคะ การจัดส่วนผสมของ Product เนี่ยมีเป็น Product Line แล้วก็มีเป็น product item ซึ่งการตัดสินใจมี3ลักษณะคือการตัดสินใจ ของตัวผลิตภัณฑ์นะคะก็คือจะมีแบบ คือขึ้นอยู่กับ ลาย กว้าง ความกว้างนะคะ ความกว้างก็คือจะเป็นหัวข้อของสินค้า เช่น หมวดของเครื่องใช้ เช่นยาสีฟัน น้ำยาบ้วนปากอันนี้จะอยู่แถบเดียวกัน เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็จะอยู่แถบเดียวกัน แล้วก็ เรื่องของอาหารก็จะอยู่แถบเดียวกัน อันนี้ก็คือเรียกว่า3ความกว้างก็คือ3ต่อมาก็คือ เป็นความลึก ความลึกก็คือในแต่ละลาย ในแต่ละสายเนี่ย มีสินค้ากี่ประเภทบ้างนะคะ ต่อมาก็คืออันสุดท้ายก็คือเป็นความยาวก็คือรวมสินค้าทั้งหมดในทุกๆสาย นะคะ ต่อมาเรื่องของแบรนด์ แบรนด์เนี่ยก็จะเป็น เรื่องของยี่ห้อ เป็นเรื่องของตราสินค้า ตรายี่ห้อสินค้านี่แล้วก็จะเป็น ชื่อมันก็คือจะเป็น brand name ต่อมาก็คือเป็น brand mark brand mark brand mark ก็คือเหมือนกับเป็นรูป ของสินค้าแล้วก็เป็นโลโก้ ของผลิตภัณฑ์ แบรนด์เนี่ยก็เพื่อให้จดจำเพื่อให้ผู้บริโภคเชื่อถือเพิ่มคุณค่ามูลค่าแล้วก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีของผู้ที่ซื้อของไป ต่อมาก็คือวงจร ชีวิตของการผลิต วงจรชีวิตของการผลิตก็คือ มีการแนะนำ เติบโต โตเต็มที่ ตกต่ำ ถ้าเป็นมาม่า เป็นสินค้ามาม่าผ้าอนามัยเนี่ยจะอยู่ในขั้นโตเต็มที่แล้วก็คือ ขายได้เท่าไหนคนจะใช้ คนไม่มีทางจะใช้เพิ่มไปมากกว่านี้แล้ว ส่วนขั้นเติบโตก็คือเป็นสินค้าที่กำลังบูมในช่วงนั้น ขั้นแนะนำก็คือขั้นที่บอก ใช้ดีไหมอะไรอย่างนี้ เป็นขั้นเริ่มแรก ขั้นตกต่ำก็คือเป็นสินค้าที่ แบบ ไม่มีใครสนใจแล้ว ต่อมาก็คืออันตัวสุดท้ายก็คือเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่หรือ New Product Development นะคะ ตัวพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยมีทั้งหมด 7 ขั้นตอนด้วยกัน ก็คือ 1 ก็ต้องรวมกลุ่มการหาไอเดีย รวมกลุ่มการหาไอเดียนะคะ ให้มากๆ แล้วก็ค่อยมาคัดกัน ก็คือต่อมาก็คือเป็นการ คัดไอเดีย ให้ได้ไอเดียที่เป็นไปได้ ต่อมาเนี่ย ก็คิดคอนเซปต์ของผลิตภัณฑ์ขึ้นมา แล้วก็ทดสอบแนวคิด อันที่สี่ก็คือประมาณความต้องการในตลาดว่าถ้าผลิตออกมาคนจะต้องการมากกันเนาะรุ่นเป็นช่วงอายุไหนถึงอายุไหน คือประมาณความต้องการในการตลาด ตัวที่ห้าก็คือการพัฒนาของจริง คือการจำลองขึ้นมานั่นเอง ต่อมาก็คือมีการทดสอบ ว่ามันได้ผลหรือเปล่า แล้วก็พอมันโอเคทุกอย่างแล้วก็ขั้นกระบวนการสุดท้ายคือเป็นการขายจริง นี่ก็คือในเรื่องของ Product ในบทที่7ค่ะ ขอบคุณค่ะ